อะไรคะบะหมี่เหรอ
ใช่
อ่ะแล้วก็มีอะไรมั่ง
มีเส้น แล้วก็มีอะไร
มีอะไรนะไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้า ผัก
มีถั่วลันเตา
แล้วก็นี่
อันนี้อ่ะซอส
ซอส
แกะไข่ดาวเข้าไปก่อน
แกะยังไง้
โอ น้องเดินไปทางโน้นไปฝั่งโน้นค่ะโอ้โหคนสวย
อุ้ย
เออไข่ดาวก็ร่วงเลยเขาเนี่ยเอาเสื้อเช็ดเช็ดหน่อยโอ้ตายละน่าดูซิใส่ไข่ดาวลงไป โอ้โหไข่ดาวลงไปนั่นอะไรคะ
มันคือผง
อ่ะป้านิดแกะให้หน่อยผงมันมีเครื่องปรุงกินก๋วยเตี๋ยวนะวันนี้เราจะกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอะไรเส้นมัน
แล้วก็เส้นไงมีไข่ดาวถั่วลันเตาแล้วอะไรไข่เยี่ยวม้า
กินก่อนนะจ๊ะไม่รอแล้ว
อันนี้มันกินได้หรือว่า
กินได้กินได้
กินได้ใช่ไหม
กินได้ของกิน
คิดว่าเส้นของปลอม
อ่ะใส่เครื่องปรุงลงไปอ่ะต้มยำนะเอาเครื่องปรุงลงไป
โอ้
เสร็จแล้วน้ำอะไรน้ำโชยุเหรอ นายน้ำโชยุใช่ไหมนายดูซิอ่ะปานิดแกะอีกอันนึงเอามีดตัดหน่อยนั่นมันเป็นน้ำอะไรก็ไม่รู้เละเทะเลอะเทอะไปเลยนายอร่อยไหมคะคุณนายคุณนายเดินไปยืนโน้นค่ะ ยืนไปทางนี้ นี่แค่ตรงนี้จะไปไหนทำอะไรทำหาใครอะอยู่มุมนู้นสิลูก อ่ะเทค่ะแม่ครัวน้อย โอ้โห โอ้โห น่ากันน่ากิน อ่ะ เสร็จแล้ว
พอ
อ่ะ พอทิ้ง อ่ะ เสร็จแล้วยกขึ้นมายกขึ้นมาโชว์ค่ะ อ่ะทำยังไงก่อน ใส่ซ่อมไว้ อ่ะ ยกขึ้นมาโชว์ค่ะ ยิ้มด้วย เออน่ากินไหนลองกินดิอ้ำอ้ำก่อน
ไข่ดาวก่อน
กินเส้นก่อนสิ ยกขึ้นมากินทียกถ้วยขึ้นมา นายกินได้บอกทีกินได้นะคะ
กินได้
หนูพูดด้วยสิกินได้ค่ะพูดด้วย
กินได้ค่ะ
พูดดีๆ แล้วก็ยกชดชามขึ้นมา
กินได้ค่ะ
กินได้ค่ะ
กินได้ค่ะ